ชุดโซลาร์เซลล์ครบชุดนะครับสำหรับนอนนานอนสวนนอนไร่ภาค 2 นะครับ เราได้รับคอมเมนต์จากลูกค้านะครับว่ามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ อยากจะตัดแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการจัดส่งและง่ายต่อการสั่งซื้อนะครับ ทางเราไม่รอช้าครับ รีบทำชุดมาให้เลยนะครับสำหรับไม่มีแบตเตอรี่ ท่านก็ไปหาแบตเตอรี่เองไม่ว่าจะเป็นแบตรถยนต์แบตตะกั่วหรือแบตอะไรที่ท่านมีใช้ได้ครับให้ระบบมัน run นะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 80 วัตต์นะครับ บอร์ด charger และอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราเคยทำชุดนี้ไปนะครับ แต่แบตเตอรี่อันนี้จะไม่ได้นะครับ เราจะไม่ได้ให้ท่านไป แบตเตอรี่ตัวนี้เราเอามาเพื่อทดลองนะครับ สายแผงโซลาร์เซลล์ที่ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์มาจะยาว 5 เมตรนะครับ มีดำและแดงนะครับ ของแถมนี่ผมไม่ลืม จะมีพัดลม VF นะครับ พัดลม VF เป็นพัดลม 12 โวลต์ แล้วก็มีหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับที่เป็นหลอดไฟคีบแบตเตอรี่ให้นะครับ การใช้งานใช้ยังไง เดี๋ยวมาดูครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ จะได้รู้ว่าใช้ยังไง เริ่มจากเปิดเบรกเกอร์แบตจะได้ยินเสียงนะครับ มีเสียงตีดขึ้นมา อินเวอร์เตอร์ติด charger ติดนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้ ต่อสายบวกลบให้ถูกนะครับ ระบบ 12 โวลต์นะครับ เราจะมี terminal เขียนว่า 12 บวก 12 ลบไปให้ เอาแดงต่อบวก นี่เนาะ แดงต่อบวก ดำต่อลบตัวนี้ก็เปิดพัดลม พัดลมที่แถมมาให้ครับ นี่ครับ ประหยัดไฟ ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ประหยัดพลังงานใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นหลอดไฟคีบแบตเตอรี่ หลอดไฟ DC นี่ครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใครบอกมีอะแดปเตอร์ชาร์จพวกชาร์จไฟฉายคาดหัวนะครับ ชาร์จมือถือ ชาร์จลำโพงต่างๆ หรือว่าหลอดไฟที่เป็น 220 โวลต์นะครับ นี่ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ยกเบรกเกอร์ก่อนครับ นี่นะครับ ติดเลย ใช้งานได้ โดยเงื่อนไขคือจะต้องใช้ไม่เกิน 650 วัตต์นะครับ แล้วก็ใช้กับโหลดที่ไม่ได้กระชากเนาะสำหรับชุดนี้เป็นชุดที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มูลค่า 5,900 บาทครับ รับไปเลยครับ 5,900 บาท มีบริการเก็บปลายทางตามระบบ หรือสั่งกับทางเราได้เลยนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย 5,900 บาท มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามติดต่อเราได้ตลอด ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ